นี่จ้าชมธรรมชาติ เขียวๆนุ่งก็ป่ากระเทียมจ้า เก็บค่ะเก็บ memory เต็มอีกแล้วจ้าทุกคน คนทำ YouTube นี่จะคล้ายๆกันแต่บางท่านก็ จัดการได้ดีนะเรา <laughs> จะเอาออกก็เสียดายอีกแล้วอะไรประมาณเนี้ยเป็นซะอย่างนี้เลย ดูกอนี้สิ งามงามทุกคน นี่ นี่จ้ะ เอาแต่ต้นกระเทียมไปจ้ะดินไม่เอาไปแล้ว ต้นนี้ยังไม่ขาดเลย หอมหอมค่ะ นี่จ้ะเอาต้นใหญ่ๆเนาะ หรือยังไม่โดน โดนมีดก่อน <laughs> นี่ อันนี้จ้ะ เอาไป ช่วงนี้รถไฟก็มีปัญหานะคะเพราะว่าเขาไม่มีคนขับรถไฟ เห็นไหมประเทศนี้เขาหาคนขับรถไฟยากเหมือนกันนะ ส่วนมากคนที่ขับรถไฟ ถ้าเป็นคนประเทศนี้จะมีน้อยมากเลยจะเป็นคนกลุ่มเหมือนพวกเราอย่างเงี้ยมาจาก อีกประเทศหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ นี่จ้ะ ดูซีเยอะเลย มาเลยจ้ะ นี่ก็ผอมต้นนี้อ้วนหน่อย นี่จ้ะ นี่จ้า โอ้งามเลยจ้ะนี่ นี่งามเลย เพื่อนนี่กอนี้งามงาม เพราะว่าต้นเขาอวบจ้ะต้นนี้ เราถ่ายภาพแกว่งแกว่งมาก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ จะพยายาม ตั้งแต่เก็บเห็ดแล้ว มีท่านผู้ชมมาบอก ขอบคุณมากนะคะ นี่ต้นนี้ก็ใช้ได้อยู่นะ ต้นใหญ่อยู่ อยากให้ไปเกิดบ้านเราจังเลยเนาะ เนี่ย แต่ก็มีท่านผู้ชมบอกว่าถ้าไปเกิดบ้านเราเนะคงเตียนโล่ง <laughs> เอาเป็นธรรมดาเนาะ <laughs> ต่างคนต่างหากินเนาะ <laughs> อยู่ต่างแดนไม่ค่อยได้พูดไทยหรอกจ้ะ ไม่รู้จะคุยอะไรกับใคร เพราะว่าทุกคนต่างก็มีหน้าที่ทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ย หาไม่ถูกเลยมันเยอะ ออกมาข้างนอกนี่รู้สึก เขาโตแดดดีนะเนี่ย ดูสิ เรียกโตแดด ได้แสงจ้า หมูป่าก็มาหากินข้างนอกนี่นะนี่ นี่อันนี้นี่เพื่อนๆดู ดูดิ อันนี้ยังไม่ได้ตัดเลย นี่จ้า นี่จ้า หน่อเขาใหญ่อยู่อันนี้ นี่ก็ใหญ่จ้า ใหญ่ไม่ใหญ่นี่ตัดแล้วเนี่ย <laughs> อันนี้ก็ใหญ่นะ มีอันไหนอีก นี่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 อันนี้ใหญ่ ตรงนี้อยู่ใกล้โรงเรียน เด็กอ่อนนะ ที่เลี้ยงเด็กอ่อนนะจ๊ะก็จะมีเสียงเด็ก ที่นี่เด็กเล็กๆไม่ถึงขวบ เขาก็เอาเข้าโรงเรียนแล้วนะคะ ก็ไม่ได้ทำอะไรค่ะ เหมือนเอามาฝากเลี้ยงอะไรจ้ะแต่ว่าก็จะได้ ภาษาเร็วจ้ะ เขาสอนพูดสอนวิธีทำนู่นทำนี่ เด็กน้อยก็จะนอนอย่างเดียวจ้ะแต่พอโตมาหน่อยเขาก็จะฝึกหลายอย่างจ้ะ ตัวนี้นี่ ตัดเอาเลย พอได้อยู่ เล็กมากเลยจ้ะอันนี้นี่ใหญ่หน่อยนี่ นี่จ้ะ ใหญ่หน่อยนึง เดี๋ยวดูได้มีอีกไหม มันก็เยอะอยู่นะคะแต่ว่าเราเอาไม่ถูก เนี่ยเยอะอยู่จ้ะ ดูสิเยอะเลย เห็นแล้วสดชื่นเลยกระเทียมป่าเนาะ มันเขียวเขียว เหมือนเขาจะใหญ่เลยแต่ว่าดูไปดูมามันก็เท่าๆกันหมดเลยจ้า เท่ากันหมดเลย ตอนนี้มีแต่กลิ่นกระเทียมหอมไปหมดเลย เดินไปเดินมาเราก็กลับมาที่เดิมนะ เพราะว่าที่เดิมดูเหมือนจะใหญ่อยู่ <laughs> ถ้าไม่ได้ตัดมันดึงไม่ขึ้นจ้ะ มาจ้ะ นี่ วกไปวนมาอยู่นี่แหละเรา บางทีเราก็ ไม่รู้จะลงคลิปอะไร <laughs> เดี๋ยวหน้าเห็ดใกล้จะมาแล้วนะคะ อีกประมาณ2 เดือนจ้ะทุกคน อดใจรอหน่อยนะ ก็ท่ามกลางป่ากระเทียมนะคะ <laughs> memory เต็มจ้ะ <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุกการติดตามเลยจ้า แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปนะคะ เราก็จะมองหาผักว่ามีผักอะไรออกบ้างนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นการเข้าป่าหรือว่า เก็บผักอะไรพวกนี้จ้ะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ